ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มเพชร Free Fire นะครับพี่ก็มีรีวิวจากน้องๆมาให้ดูนะครับนี่นะครับก็เขาไปสุ่มเว็บ God Light นะครับก็มารีวิวนะครับอันนี้ไม่ได้ขอร้องนะครับเขาก็มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ครับผมไปสุ่มแล้วได้นะครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับจากน้องๆที่ได้ในส่วนของเว็บ God Light ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นเว็บนะครับที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าใครสุ่มก็ได้นะครับก็ถ้าน้องคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็ทำตามพี่เลยนะครับน้องสามารถล็อกอินได้ทั้ง
Okay.
Facebook แล้วก็สมัครตรงนั้นได้เลยนะครับก็พี่สะดวกเป็น
Okay.
Facebook นะครับพี่ก็สมัครไปนะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บ God Light นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน Android แล้วก็ iOS ได้แล้วนะครับก็ในส่วนของบริการนะครับก็มีมากมายนะครับทั้งบัตรเติมเงินทั้งเกมนะครับอื่นๆมากมายเลยครับน้องๆให้เพิ่มเครดิตก่อนนะครับถ้าจะสุ่มนะครับไปที่เพิ่มเครดิตนะครับก็เลือกในส่วนของช่องทางการชำระเงินนะครับพี่ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับจากนั้นนะครับให้น้องกดคัดลอกนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของ
Okay.
True Money Wallet นะครับเมื่อน้องเปิดนะครับให้น้องๆกดวางนะครับเพราะเราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับให้น้องกดวางปุ๊บมันจะขึ้นเบอร์นี้มานะครับจากนั้นให้น้องๆใส่จำนวนเงินนะครับพี่ก็ครั้งนี้90 บาทนะครับเมื่อโอนเสร็จนะครับก็ให้น้องบันทึกใบเสร็จแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับจากใบเสร็จนะครับมากรอกที่หมายเลขการทำรายการนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็กด
Okay.
success นะครับก็เรียบร้อยนะครับเครดิตก็จะวิ่งเข้ามาตามที่เราเติมนะครับของพี่วิ่งเข้ามา90 บาทนะครับเลือกเป็นในส่วนของเกมที่น้องอยากสุ่มนะครับพี่เล่น
Okay.
Free Fire พี่ก็จะสุ่ม Free Fire นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่ UID ของเราไปนะครับแล้วเราก็มาสุ่มได้เลยนะครับมีประวัติคนได้เยอะมากเลยนะครับกดครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็ครั้งแรกของพี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
Okay.
1,000 เพชรนะครับ 1,052 เพชรนะครับก็เป็นเว็บที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับพี่บอกแล้วนะครับคนไหนที่ไม่เชื่อนะครับน้องก็ลองไปสุ่มเว็บอื่นดูนะครับนี่นะครับได้ไปแล้วนะครับ
Okay.
1,052 เพชรนะครับง่ายเกินก็คนที่คอมเมนต์ก็300 400ได้68บ้างนะครับนี่นะครับได้68ก็มีนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันเป็นเว็บสุ่มนะครับไม่การันตี 100% นะครับนี่นะครับได้อีกแล้วนะครับ เป็นไงอ่ะก็คนไหนที่ได้เยอะๆนะครับก็แนะนำให้หยุดก็ได้นะครับ นี่นะครับ 344นะครับก็ส่วนมากจะได้68เพชรแล้วก็344นะครับแจ็คพอตก็
Okay.
3,600 โอ้โห ไม่ได้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับก็หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเลยนะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากสุ่มแล้วก็โชคดีแบบเพื่อนนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ God Line นะครับเว็บนี้น่าเชื่อถือแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับคนไหนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสำหรับช่อง SQ5 Channel นั่นเองนะครับก็น้องๆเห็น
Okay.
teaser ต้นคลิปแล้วนะครับว่าเป็นท่าปักธงนั่นเองนะครับนี่พี่ก็ได้รหัสมารีวิวแล้วนะครับวันไหนที่อยากรู้ว่าท่าปักธงนะครับมันตึงแค่ไหนนะครับแล้วก็รับแบบไหนนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีน้องกุ๊กกิ๊กนะครับก็ต้องขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับสวยแล้วก็ใจดีแล้วก็รวยด้วยนั่นเองนะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรนะครับก็ไปเติมกับร้านค้าของน้องกุ๊กกิ๊กได้นะครับก็ search ไปนะครับร้านค้ากุ๊กกิ๊กนะครับก็จะเจอนะครับน้องก็ไปเติมเพชรแล้วก็ไปอุดหนุนเขาได้เลยนั่นเองนะครับปลอดภัย
Okay.
100% นะครับก็ต้องขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับที่ให้ ID พี่มารีวิวในส่วนของท่าปักธงในคลิปนี้นั่นเองนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท่าปักธงนะครับว่ามันจบกิจกรรมนะครับของแต่ละวันนะครับมันจะได้รับแบบไหนนะครับแล้วก็มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับแล้วก็ใช้เพชรทั้งหมดกี่เพชรนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมขุนพลโจรสลัดนะครับเมื่อจบกิจกรรม1วันนะครับไอเทมนะครับท่าปักธงก็จะเข้าในส่วนของกล่องข้อความเลยนะครับคนไหนที่ใช้เพชรสูงสุดนะครับในแต่ละวันนะครับ20
Okay.
คนนะครับก็จะได้นะครับนี่นะครับสวัสดีนะครับผู้รอดชีวิตคุณคือ20อันดับแรกนะครับสูงสุดในกิจกรรมท่าปักธงอันนี้นั่นเองนะครับก็เป็นท่านี้นะครับนี่โคตรตึงนะครับน้องๆธงโจรสลัดนั่นเองนะครับก็สำหรับท่านี้นะครับงดดราม่านะครับน้องๆเพราะว่ามันเป็นการสมัครใจของแต่ละคนนั่นเองนะครับไม่มีถูกไม่มีแพงนะครับถ้าเกิดเราถูกใจนะครับก็โอเคครับแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณคือ1ใน20คนนะครับขอแสดงความยินดีกับท่าปักธงอันนี้ด้วยนะครับก็กดสวมใส่ไปเลยนะครับน้องๆเอาท่าทางเต็มนะครับก็นี่นะครับรับมาแล้วนะครับสำหรับท่าปักธงนะครับไปดูที่คอลเลกชันนะครับน้องๆก็จะอยู่ที่ต้นๆเลยนะครับก็จะเป็นท่านี้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับสำหรับปักธง นั่นเองนะครับ
Time to slice and dice.
นี่ก็ปักธงหน้าล็อบบี้ไป1ทีนะครับก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับขุนพลโจรสลัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในวันนี้นะครับใครติด top 1ใน20นะครับที่ได้รับในส่วนของท่าปักธงกันบ้างนะครับก็เริ่มตั้งแต่อันดับที่1นะครับนี้ถึงอันดับที่20นั่นเองนะครับอันดับ1นะครับใช้ไป
Okay.
1,198,000 เพชรนั่นเองนะครับส่วนน้องเขานะครับได้ที่2นั่นเองนะครับใช้ไป 751,237 เพชรนั่นเองนะครับน้องๆตึงมากๆเลยนะครับใช้ไป 750,000 เลยนะครับก็ไม่มีถูกไม่มีแพงนะครับถ้าเกิดเราถูกใจนะครับก็ต้องขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊กอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับก็อันดับที่2เลยนะครับสำหรับวันแรกนะครับก็ตึงเลยนะครับอันดับที่1 1ล้านเพชรนะครับแล้วก็อันดับที่20นะครับ628,108 เพชรนั่นเองนะครับก็ถือว่า
Okay.
ไม่มีถูกไม่มีแพงนะครับไม่มีถูกไม่มีแพงนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอันดับของวันที่1นั่นเองนะครับก็
Okay.
เข้มข้นดูเดือดนะครับก็เหลืออีก6วันนั่นเองนะครับน้องๆนี่นะครับวันที่2ก็ 200,000 เพชรแล้วนะครับตอนนี้นะครับ 200,000 เพชรแล้วนะครับตอนที่1นะครับก็คนไหนที่ได้ท่าปักธงแล้วนะครับเมื่อซื้อของในร้านค้านะครับก็จะไม่นับอันดับแล้วนะครับสามารถซื้อแล้วก็ส่งของขวัญได้อยู่นะครับแต่อันดับจะไม่นับแล้วนั่นเองนะครับคนไหนที่พลาดในวันนี้ไปนะครับก็จะไม่ทบในวันต่อไปนะครับก็จะตัดเป็น1วัน1วัน1วันเลยนั่นเองนะครับคนไหนที่ใช้ไป 200,000 เพชรแล้วไม่ได้ท่าปักธงก็คือน้องใช้จ่ายไปแล้วนะครับก็ไม่ได้อะไรนะครับ
Time to slice and dice.
<laughs> ก็เป็นประมาณนี้น้องก็ได้ไอเทมในเกมไปนะ ครับ
Time to slice and dice.
ก็โอเคครับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาต
Time to slice and dice.
เอาไป แอคนิดหนึ่งนะครับพี่ก็ไม่รู้จะ ทำคลิปยังไงนะครับก็เอาเดี๋ยวเอาแต่งตัวไก่แล้วก็ เข้าร่วมตี้หรือว่าเข้าร่วมกลุ่มไปแอคนิดหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับว่าคนที่เห็นท่าปักธงจะมีปฏิกิริยาแบบไหนนั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะครับไม่ได้ เหยียดหรือว่าไม่ได้ดูถูกไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับน้องๆพี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้นะครับก็อาจจะผิดพลาดบ้างนะครับก็ต้องขอโทษด้วยล่วงหน้านะครับถ้าเกิดคนไหนที่มองด้านลบนั่นเองนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไป
Okay.
แอคกันนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาท่าปักธงนะครับไปทำคอนเทนต์นะครับ แบบไปเข้าร่วมตี้อื่นนะครับว่าเขาจะให้เราเล่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแบบว่าเราไม่มีของเรามีท่าปักธงอ่ะขอเล่นด้วยได้เปล่าอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวเราสุ่มเลขห้องกันนะครับ เดี๋ยวนึงทำไงวะ สุ่มเลขห้องนะครับนี่เลขทีมนะเราไปมั่วๆพี่ก็ไม่ ค่อยได้อัดเห็นไหม4คนนะ ฮัลโหลครับเล่นด้วยได้ป่ะครับ
เล่นด้วยได้ไหมครับ
เล่นด้วยกันได้ไหมครับ เอาออกไปเฉยเลยไม่เห็นท่าปักธงเลย
โคตรเอาเลยโคตรเอา
โคตรเอาโคตรเอา
ปักใหม่ปักใหม่
ไอ้ผมขอเล่นด้วยได้ป่ะแบบของไม่ค่อยมีแต่มีแค่ท่าปักธงอ่ะ
ผมผิด
ปักใหม่ดี
อันนี้ลงมอสครับลงมอสมา
ลองมอสจัง
<laughs>
หมดไปกี่บาทนี่หมดไปกี่บาท
ก็ เดี๋ยวไปดูคลิปเดี๋ยวไปดูคลิปใน YouTube เอานะ <laughs> อันนี้ก็ทำคอนเทนต์เฉยๆครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเอาไว้เล่นด้วยกันใหม่นะครับ <laughs> ผมเพิ่งอัดครั้งแรกไงแล้วตื่นเต้นนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ หมดไปประมาณ600,000เองอันนี้
นี่พี่เจอคน ไหม
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ เอาว่ะน้องๆ โคตรตื่นเต้นนะครับ ID เขาเราเท่เลยครับต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับที่ให้ ID พี่มารีวิวนะครับน้องคนนี้น่ารักมากนะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรนะครับก็ไปเติมกับเขาได้นะครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งห้องนะครับ ฮัลโหลครับขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ถูกผิด
ฮัลโหลครับ
ไม่ได้เล่นพี่
ทำอะไรอ่ะเข้าโซนฟรีสไตล์ครับ
ไม่ได้เข้า
กิจกรรมใครเอาท่าปักธงมั่งอ่ะ
โอ้โห
ไปยึดเอา
ไม่เอาหรอกพี่
ทำไมอ่ะ
เสียเป็นแสนนะ
เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับเลย
ไปยึดเอา ไปยึดเอาไปยึดเอา
ผมมีอยู่ท่าหนึ่งแต่ท่านี้ก็แพง นี่
โอ้
ไม่ได้ตามครับ
อันนี้ลงมอสมาครับ
เคเลย
ร้องวัดพี่ร้องวัด
ทำทรงโชว์
ฮะ
โคตร
ผมเนี่ยลงวัดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เหรอ
ใช่
อันนี้พี่ก็ลงมอสมาท่านี้สวยมากเองเขาบอกเขาอยากได้กันไง
ผมก็ไม่ได้ใส่
พี่เอาอย่า
ผมไม่ได้ใส่ชุดนะ
เยอะ
อะไรนะ
อย่าปักเยอะ
โอ้อยากปักเยอะเนาะ
แต่ยุงมันหาย
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับยุงอะ
เอาปักปุ๊บยุงหายปั๊บไง
เออไม่เก็ตว่ามุกนี้
เออก็มันไม่ใช่มุกอ่ะ
อันนี้ไม่เล่นเหรอครับ
ใช่พี่ใช่
อ๋อนึกว่าเล่นเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยแต่ของไม่มีมีแต่แค่ปักธงไงไม่รู้เขาจะให้เล่นหรือเปล่า
ถ้าจะเล่นก็เล่นได้แหละ
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็พี่บอกแล้วนะครับว่ามีทั้งคนที่ชอบนะครับแล้วก็คนที่แบบเขาแบบ ยังไงอะพูดไม่ถูกนะครับเขามองด้านลบสำหรับคนที่มีท่าปักธงนะครับก็คนไหนที่ชอบนะครับเขาก็บอกว่าปักอีกปักอีกแล้วก็อยากเล่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนคนที่แบบมองเราด้านลบนะครับเขาบอกว่าทำทรงโชว์อะไรประมาณนี้นะครับแอคอะไรประมาณนี้นะครับน้องก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ reaction นะครับสำหรับคนที่ คิดเห็นกับท่าปักธงนะครับก็บอกไปแล้วนะครับคนไหนที่อยากได้ก็ไปจัดกันนะครับมันไม่มีถูกไม่มีแพ้นะครับถ้าเกิดเราถูกใจอะไรประมาณนี้นะครับคนไหนที่มองด้านลบก็น้องลองคิดใหม่นะครับเปลี่ยนความคิดใหม่ดูนะครับอาจจะ น่าเล่นขึ้น น่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเกมนะครับถ้าเกิดแบบมีคนไหนที่แบบคิดบวกเยอะๆนะครับ
Okay.
ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับแล้วก็ มีโอกาสได้รีวิวท่าปักธงนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะครับรบกวนน้องเขาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียบมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel